สวัสดีค่ะนุ่นชาวสวนญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนตอนนี้นุ่นก็อยู่ที่เฮาส์นะคะ วันนี้นะคะนุ่นจะพาทุกคนมาดูต้นข้าวโพดนะคะข้าวโพดที่นุ่นปลูกนะคะ ทุกคน นุ่นก็ได้ปลูกข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็ ข้าวโพดของทางญี่ปุ่นนะคะ ทุกคน แต่ว่ามันจะเป็นยังไงงานมันจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ วันก่อนนุ่นก็ทำอันนี้นะคะ ทุกคน เป็นกระโจมเล็กๆแบบนี้นะคะ ปิดต้นมะเขือเทศไว้นะคะ เพราะว่า ฝนตกทุกวันนะคะ แล้วทีนี้พอฝนตกทุกวันเนี่ยมะเขือเทศมันจะอิ่มน้ำนะคะ แล้วมันจะแตกนะคะนุ่นก็เลยต้องต้องทำเป็นพลาสติกคลุมไว้ตรงนี้นะคะ ทุกคนเหมือนเป็นเฮาเล็กๆนะคะ ทุกคนแต่ว่าคือ ปิดแค่ทางฝั่ง แค่สองด้านนะคะ ทุกคนแบบนี้นะคะ แล้วก็เปิดโล่งนะคะ ให้ลมพัดผ่านนะคะ ทุกคน เพื่อที่จะกันฝนนะคะ เมล็ด อะไรนะลูกลูกมะเขือเทศจะได้ไม่แตกนะคะ นี่นะคะ ทุกคนอันนี้คือไร่ข้าวโพดที่นุ่นปลูกนะคะ ทุกคน นุ่นไม่ได้คลุมพลาสติกให้เหมือนที่นุ่นพาไปดูที่ สวนข้าวโพดของชาวญี่ปุ่นก่อนหน้านี้นะคะ แต่ว่านุ่นก็ นุ่นก็ยกล่องขึ้นมานะคะ ทุกคนยกล่องให้เขาขึ้นมานะคะ แล้วก็คลุมคลุมโคนต้นไว้นะคะ อันนี้ทุกคน เห็นถึงความแตกต่างนะคะ ต้นข้าวโพดของนุ่นนะคะ นี่นะคะ ทุกคน อันนี้คือข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ ที่นุ่นปลูกนะคะ ทุกคนนุ่นปลูกข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ ที่มาจากไทยนี่นะคะ ทุกคน ก่อนข้าวโพดของญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ ต้นสูงนะคะ แต่ยังไม่มีดอกนะคะ นี่นะคะ ทุกต้นเลยนะคะ ทุกคน คือ เอ่อข้าวโพดของไทยนะคะ มันจะต้นสูงแล้วก็เกิดช้ากว่าข้าวโพด ของทางญี่ปุ่นนะคะ นี่นะคะน้องก็มีปลูกหนึ่งสองสามน้องก็ปลูกสามแถวนะคะ ทุกคนนี่คือข้าวโพดของไทยนะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ ทุกคน ข้าวโพดของญี่ปุ่นนะคะ ทุกคน นุ่นปลูกข้าวโพดหวานนะคะ ของทางญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนนุ่นปลูกข้าวโพดหวานนี้ หลังจากนุ่นปลูกข้าวโพด ของของไทยนะคะข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ เป็นอาทิตย์นะคะ ทุกคนแต่คือดอกเขาออกแล้วนะคะดอกดอกของข้าวโพดนะคะแล้วก็มีฝักออกแล้วนะคะ ทุกคน อย่างนี้นะคะ คือความแตกต่างนะคะ ทุกคนมันเห็นได้ชัดเลยนะคะ คือเราปลูกข้าวโพดของข้าวเหนียว ข้าวโพดข้าวเหนียวกับข้าวโพดของทางญี่ปุ่นนะคะ มันอาอาจจะด้วยสภาพอากาศหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือว่าด้วยพันธุ์ของเขานะคะ ทุกคนคือ ของญี่ปุ่นเนี่ย เนี่ยค่ะ จะได้กินแล้วนะคะ ทุกคนมันมันออกฝักแล้ว แต่ว่าของเราของนุ่นที่นุ่นปลูกนะคะข้าวโพดของบ้านเราอ่ะ ยังไม่มีฝักเลยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ อันนี้เป็นข้าวโพดหวานนะคะนุ่นคือเอ่อก็ค่อยๆทยอยปลูกนะคะ ทุกคนนุ่นปลูกไม่เยอะนะคะ ทุกคน ปลูกพออ่า คือถ้าเราค่อยๆทยอยปลูกใช่ไหมคะปลูกไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ ทุกคนเราก็จะมีกินไปตลอดนะคะ แต่ว่าถ้าเราปลูกแค่ อ่าครั้งเดียวนะคะ เราก็พอเรากินหมดเราก็จะไม่มีกินต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้น บางทีนุ่นถึงบอกว่านุ่นจะค่อยๆทยอยปลูกนะคะ แล้วก็ค่อยๆกินไปนะคะ ถึงจะมีกินไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือนุ่นปลูกทีหลังนะคะ ทุกคน นุ่นก็อันนี้นุ่นนุ่นปลูกโดยที่นุ่นน่ะไม่ได้ใช้ รถ เครื่องเครื่องทำร่องนะคะนุ่นก็ขุดเองนะคะ ทางตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นข้าวโพดหวานนะคะ ทุกคนข้าวโพดหวาน แล้วก็หลังจากนี้นุ่นก็จะใส่ปุ๋ยนะคะ แล้วก็เอาดินทางด้านข้างนี้นะคะถมลงไปนะคะ ก็จะกลายเป็นการยกร่องให้ต้นข้าวโพดนะคะ ทุกคน อันนี้มันเป็นวิธีธรรมชาตินะคะ ทุกคนเพื่อให้ลำต้นเขาแข็งแรงนะคะ เวลาที่โดนลมนะคะ ลมมันพัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนมันจะได้ไม่ อะไรนะโคนต้นนะคะ ต้นจะได้ไม่ล้มนะคะ ทุกคน อันนี้ข้าวโพดหวานนะคะ ก็จะมีฝัก หมดแล้วนะคะ ทุกคนใกล้จะได้กินแล้วนะคะ ทุกคน นี่นะคะ จริงๆเอ่อไม่จำเป็นต้องมีที่เยอะนะคะ ทุกคนเพราะว่าปลูกแค่พอกินก็พอนะคะ อันนี้คือขนาดแค่นุ่นปลูกแค่นี้นะคะ ทุกคนมีมีมีแค่นี้นะคะ ก็เหนื่อยนะคะ ทุกคนแต่ว่าเราก็ปลูกแค่พอให้ได้กินนะคะ ทุกคน แต่ว่าถ้าปลูกเอ่อถ้าเป็นสวนที่บนเขาก็อันนั้นคือปลูกขายนะคะ ก็จะเยอะหน่อยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณสำหรับวันนี้นะคะ ทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้นุ่นนะคะ ขอบคุณทุกข้อความทุกกำลังใจที่มีให้นุ่นนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ